ต้องเลือกลูก อันนี้เป็นเนื้อเสือร้องไห้ลูกมันกรอบ อันนี้คือลิ้นนะคะ เนื้อหนอกอีกแบบหนึ่งลูก เนื้อหนอกก็มีมันแทรกข้างในไง เนื้อเนี่ยมันเป็นที่การทอด เนื้อเนี่ยทอดสุกแล้วแล้วทอดไปอีกสักระยะหนึ่งอ่ะมันจะนิ่ม เออ มันเป็นเทคนิคของป้านี่แหละ ก็ถ้าเป็นเนื้อป้านิดก็ขายหกสิบบาท ลิ้นเจ็ดสิบ ธรรมดาราคานี้เขาไม่มีใครขายหรอก นิตยาเนื้อทอดนะคะ จะสามสิบแล้วลูก เนี่ยเมื่อยี่สิบปีก่อนอยู่ตรงร่มเขียวอ่ะ แล้วก็ย้าย นี่นี่นี่หลายขยับลูก กว่าจะมาถึงจุดนี้อ่ะ อุปสรรคเยอะ นี่แหละนิตยาเนื้อทอด ก็ชื่อนี่แหละ ชื่อแม่นี่แหละ อันนี้จะเป็นเนื้อตะเข้ แต่ถ้าคนรู้จักก็เข้าใจนะ ตอนนี้คนไม่รู้จักส่วนเนื้อเวลาเราเรียกเนื้อตะเข้จะเนื้อตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยถ้าหนอกนี่มันแทรกข้างในเนี่ยบางอันนั้นเหนียวมากเลยนะ เนื้อทุกส่วนนั่นแหละ มันเป็นที่การทอดอย่างเดียว ของปนิดนี่คือเป็นหลักสูตรของปนิดเป็นการทอดอย่างเดียวอะ แต่ที่ปนิดไปดูคนอื่นทอดนะก็คือเขาทอดแป๊บเดียวเขาขึ้นแล้ว อย่างนั้นน่ะคือเหนียวนะลูก
คือแม่ใส่อะไรไปด้วย
อ๋อใบเตยลูก คือว่าคนแก่เขาบอกมาถ้าใส่ใบเตยแล้วหม้อจะไม่ติดหม้อปนิดก็ชอบชอบตามสมัยโบราณ มันมันคือมันสะดวกกว่ากระทะลูก กระทะนี่คือมันใช้สถานที่ไง หม้อนี่คือเราอยู่ในรถเลย เวลาทอดแล้วก็ปิดฝาอะไรอย่างเงี้ยมันสะดวกกว่าลูก แล้วก็เอาแปลกๆหน่อยอ่ะไม่เหมือนใครไง อ่า
เนื้อแม่ใช้ส่วนไหนอะคะแม่
ของปนิดก็ใช้หลายส่วนลูก สะโพกแรม ตะเข้มันมีหลาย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 ชิ้นส่วนน่ะ มีลิ้นมีตับลูก อันนี้คือลิ้นนะคะ อ่า มันมันต้องผ่าอย่างนี้ลูก แต่ปนิดไม่ได้ผ่าครึ่ง ต้องผ่าแบบนี้ อันนี้คือเสือร้องไห้ลูก อันนี้ยังไม่ได้ทอดนะ ก็ถ้าเป็นเนื้อปนิดก็ขายหกสิบบาท ลิ้นเจ็ดสิบ เพราะว่าปนิดไม่ได้ปรับราคาขึ้นลูกปนิดขายราคานี้คือว่าอยู่ได้ คือก็แบ่งกันไปอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย ก็ถ้าแปดโมงนี่พร้อมหมดนะ ก็คือแปดโมงถึงห้าโมงเย็น อันนี้น้ำจิ้มแจ่วลูก
อันนั้นแจ่วอันนี้อะไรจ๊ะ
อันนี้สามรสลูก
สามรส
อันนี้มันมีเปรี้ยวหวานเผ็ดอยู่แล้วนั่นเนี้ย อ่า อันนี้ก็คือแบบบางคนก็ไม่ เออก็เผ็ดเผ็ดเค็มเค็มนิดๆเนี่ยแค่นั้นเองลูก ไม่มีอะไร
มาทอด
ก็ทั้งสวรรค์ทั้งลิ้นด้วยก็หลักร้อยลูก ใครอยากทานเนื้ออร่อยนุ่มๆหอมๆมาร้านนิตยาได้เลยนะคะ อยู่หน้าเพาะช่างซอยการไฟฟ้าวัดเลียบนะคะ ถ้าเดินเข้ามาก็เจอป้านิตยาคนสวยได้เลยนะคะ
ติดมันขีดหนึ่ง
เนื้อขีดละหกสิบจ้า ติดมันนิดๆด้วยจ้า